กระจังหน้า kidney grille แบบ Iconic Glow ล้อหลังจะมีในส่วนของตัวระบบเลี้ยว4ล้อเพิ่มมาให้ตัวหนังที่เป็นแบบ Veganza เก็บสัมภาระท้ายก็คือขนาดความจุอยู่ที่ 490 ลิตร สวัสดีครับ ผม พี BMW Genius จาก Barcelona Motor ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ BMW i5 eDrive 40 ครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ BMW LED พร้อมระบบ Matrix ที่สามารถหลบหลีกรถคันหน้าได้ครับ และเห็นเด่นชัดเลยก็คือจะเป็นกระจังหน้า kidney grille แบบ Iconic Glow ส่องสว่างเวลากลางคืน เพิ่มความเด่นชัดให้กับรถคันนี้มากยิ่งขึ้นครับ ถัดมาที่ล้อนะครับ จะเป็นลาย M Aerodynamic ขนาด 20 นิ้ว พร้อมคาลิเปอร์เบรกสีน้ำเงินครับ M Sport เรามาดูกันที่ล้อหลังนะครับ ล้อหลังจะมีในส่วนของตัวระบบเลี้ยว4ล้อเพิ่มมาให้ และช่วงล่างเป็นถุงลมครับ มาดูกันที่ไฟท้ายของ i5 ใหม่นะครับ จะเป็นทรง L shape 2 ชั้นแบบนี้ครับ และห้องเก็บสัมภาระท้ายก็คือขนาดความจุอยู่ที่ 490 ลิตร ซึ่งสามารถที่จะพับเบาะเพื่อเพิ่มความจุได้ด้วยครับ ต่อมาจะเป็นการชาร์จไฟนะครับ รถคันนี้สามารถรองรับการชาร์จ AC ได้อยู่ที่ 22 กิโลวัตต์ และ DC อยู่ที่ 205 กิโลวัตต์ครับ แล้วก็มาดูภายในกันนะครับว่ามีการตกแต่งที่เรียบหรูขนาดไหน ตกแต่งด้วยสีภายในสี Dark Silver M ผสมกับลายอลูมิเนียมครับ พร้อมตัวหนังที่เป็นแบบ Veganza ถัดมาที่หลังคานะครับจะเป็นแบบพาโนรามาครับ และมาดูกันที่ลำโพงนะครับจะเป็น Harman Kardon รอบคันเลยครับ มาดูกันที่ด้านหลังนะครับ จะมีในส่วนของตัวแอร์สามารถปรับแยกได้เป็น 4 โซนเลย พร้อมช่องเสียบ USB ให้ทั้งหมด 4 ช่องครับ 1 2 3 4 แล้วก็ส่วนตัวผมสูง 170 นี้เป็นการปรับเบาะที่ผมขับแล้วนะครับ ผมมานั่งข้างหลัง legroom เหลือๆครับ แล้วก็ในส่วนของตัว headroom นี่ครับ 1 กำปั้นสบายๆ และยังมีตัวม่านสามารถที่จะเปิดมาได้ครับ มาในส่วนของการขับขี่ BMW i5 eDrive 40 M Sport นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนการขับขี่โดยผ่านปุ่ม My Mode ตรงกลางที่คอนโซลกลางครับ โหมดจะสามารถปรับได้ทั้งหมด 6 โหมด ขนาดขับขี่ได้เลย คือโหมดแรกจะเป็นโหมด Personal เอาง่ายๆก็คือเหมือนโหมด Comfort ในรุ่นก่อนๆของทาง BMW นะครับ ต่อมาจะเป็นโหมด Sport ครับ กดโหมด Sport ปุ๊บ หน้าจอสีไฟ Interaction Bar จะกลายเป็นสีแดงครับ แล้วก็ปีกในส่วนของตัวเบาะจะบีบเข้ามาเล็กน้อยครับ เพิ่มในส่วนของตัวอัตราเร่ง แรง torque แรงบิดอะไรพวกนี้มาเต็มที่ครับผม โหมดที่ 3 จะเป็นในส่วนของตัวโหมด Efficient ก็คือโหมดประหยัดพลังงานครับ โหมดนี้ก็คือขับ ช่วยเรื่องการประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้น ตัว Air drop ความเย็นลง แล้วก็ในส่วนของตัวอัตราเร่งก็เหยียบไม่ติดเท้าเท่าโหมด Personal และโหมด Sport อีก 3 โหมดที่เหลือจะเป็นโหมด Expressive Relax แล้วก็ Digital Art 3 โหมดนี้จะเป็นไม่เกี่ยวกับการขับขี่ จะเป็นการสร้างบรรยากาศในการขับขี่ ปรับเข้ามาในส่วนของตัวโหมด Expressive นะครับ มันจะมีความพิเศษก็คือ มันจะมีเสียงบรรเลงเพลงมาเบาๆ และถ้าเกิดลูกค้าเหยียบคันเร่งลึกลงหน่อย อย่างเช่นเร่งแซง ก็จะเป็นเสียงแบบเหมือนอวกาศเข้ามาให้เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิตให้ดูนะครับ เป็นไงครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้สำหรับการรีวิวและทดลองขับ BMW i5 eDrive 40 M Sport สำหรับใครที่ต้องการเข้ามา test drive หรือว่า ดูโปรโมชั่นชมรถคันจริง สามารถเข้ามารับชมได้ที่ BMW Barcelona Motor ทั้ง 3 สาขาเลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอ ลาไว้ณที่นี้ครับ ขอบคุณครับ